โอเค ทุกคนครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะมุ่งหน้าไปที่ The Wisdom นะฮะที่สาขาพารากอนนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว Wisdom เนี่ยก็จะเป็นร้านบุฟเฟ่นานาชาตินะฮะที่หลายๆคนเนี่ยพูดถึงกันเยอะมาก เพราะว่าจริงๆบุฟเฟ่แบบพรีเมียมเนี่ยมันมีอยู่ก็อย่างที่เรารู้กันในตลาดเนาะมันก็จะมีอยู่ 2 ร้านที่เรียกได้ว่าพูดถึงกันเยอะใช่ไหมครับ Wisdom เนี่ยจริงๆเขาจะมีทั้งหมด 4 สาขานะฮะก็จะมีพรมนาดมีสาขาที่เมกะบางนานะฮะแล้วก็มีสาขาที่สยามสแควร์วัน เดี๋ยววันนี้ที่เราจะไปเนี่ยจะเป็นสาขาใหม่นะครับ ซึ่งเปิดที่พารากอนใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าเนี่ยเรายังไม่เคยไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองดูว่าวันนี้เนี่ยที่สาขาพารากอนนะฮะมีอะไรน่าทานบ้างบรรยากาศในร้านเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันครับ ไป ในที่สุดก็มาถึงแล้วนะฮะใช้เวลาเดินทางชั่วโมงหนึ่ง โอเคเดี๋ยวไปร้านกันนะ โอ้มาถึงแล้วฮะตอนนี้เป็นซูชิโร่ก่อนนะฮะแล้วก็ ซ้ายมือของเราน่าจะเป็น Wisdom อ๋อเราเจอแล้วเราเลี้ยวมาแล้วเราก็เจอเลย โอเคนะครับอยู่ด้านข้างๆกับ Platinum Lounge นะครับ เฮ้ยมันดูดีว่ะ จากที่เห็นนะฮะ โอเคตอนนี้เราก็กำลังดูว่าโต๊ะเราอยู่ตรงไหนนะครับเราเจอแล้ว นะน้องๆทานแล้วนะครับมาแล้ว4คนนะฮะโอเค เดี๋ยวเราเข้ามาเลยนะฮะ บรรยากาศจะประมาณนี้ทุกคนแล้วก็หน้าจอนะฮะ มีอะไรบ้างมีอะไรกินบ้างวะเดี๋ยวดูก่อนอันนี้มันแกะได้ไหม อ๋อใช้เรื่องแบบนี้เอาโอเค นี่นะครับ อ๋อมาเดี๋ยวเราสั่งมากินหลายๆอย่างเลย นี่นะฮะเราสั่งรายการแรกไปแล้วนะครับรายการแรกมีอะไรบ้างดูซิสรุปบิล นี่นะครับประมาณนี้นะฮะโอเค อาหารญี่ปุ่นมีอะไรบ้างโอ้อาหารญี่ปุ่นก็เยอะอยู่นะ กุ้งทอดครีมชีส วากิว ไข่ดองโรนะฮะ แซลมอนครีมชีสมีแซลมอนโอ้แซลมอนเยอะแยะเลย เฮ้ยแล้วก็มีเนื้อซูชิเนื้อวากิวจัมโบ้ซูชิเนื้อวากิว แล้วมีเอาเนื้อวากิวไหม นี่มีเนื้อไบโอบะด้วย มาแล้วฮะจานแรกของเราซุปทัฟเฟิล กับขนมปัง ซุปเห็ดทัฟเฟิลนะครับมาแล้วอันนี้คืออกเป็ด นะฮะอกเป็ดสเต็กอกเป็ดนะครับแล้วก็มีแซลมอน อันนี้เป็นหมูกรอบนะฮะ โอ้ยน่ากิน นี่กุ้งเรามาแล้ว แล้วก็ มีหอยนางรม
ซอสตะ
โอ้เนื้อแบบ น่ากิน เป็นทัฟเฟิล โอ้
เขาอยู่ข้างหลังมิ้นแต่ว่ามาคาดกัน
เจ้มจน
จะลองมาก่อนก็ได้ไม่รีบ
เฮ้ยข้าวเผ็ดทัฟเฟิลดี
ฮะ
ข้าวเผ็ดทัฟเฟิลดี
น้องเพลงบอกอยู่ว่าต้องลอง แต่มิ้นบอกให้น้องสั่งให้แล้วอะตอนแรก
อืม
อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ ไกด์อ่ะ แล้วลง
อืม ไปกำลังได้ซุปก่อนเลยฮะ
เอออันนี้
นี่นะอันนี้หอยเชลล์ผัดเนยเอ้ยหอยเชลล์อบเนย โอ้ อืม นี่คือสเต็กนะฮะมีเดียมแร
สั่งให้พี่ตังยัง
นี่ไงตังมาแล้ว
คาดกันใช่ไหม
อืม
ให้มินเข้ามาข้างหน้าไงมินตบเข้ามาข้างหน้า เห็นรถพี่ปะอยู่ข้างหลังอ่ะเออ
ใช่ไม่ได้เห็นแล้วมันก็เลยแซงเลยรู้ว่าเป็นรถพี่ตังมันก็ตัดหน้าเลย
เออ ไม่ก็จอดไว้ให้ไง
ใช่มันก็ตัดหน้าเลยเพราะว่ารู้ว่าเป็นรถพี่ตังไงเขาจะไม่ด่า
อืม ตอนแรก170ว่าจะแซงแล้ว กลัวกลัวกลัวสวิฟด่าก็เลยบอกว่า ขับตามแล้วกัน
คือรถมิ้นเป็นแบบคันที่ได้เลี้ยวเข้าคันสุดท้ายอ่ะแล้วมันก็ตัดเออแล้วมันก็ตัดนางก็เอ้า
ใช่
อืม
รออีกครั้งอยู่
ใช่ออก
ใกล้ๆกัน เดี๋ยวมิ้นออกก่อนแป๊บนึง อันนี้ก็สั่งไงตรงนี้เหรอ
อืมใช่ครับ
ใช่ไม่รู้ว่าของเขาสั่งให้พี่ตังยังอ่ะ
อืม สั่งแล้ว
เอาแล้วเหรอ
เมื่อกี้ที่ตังออเดอร์มาเน
สั่งเพิ่มอีกก็ได้พี่ตัง
มสั่งให้แล้วเดี๋ยวตังเอาอะไรเพิ่มเอาเลย
หรอ ขอมาสั่งหน่อยได้ไหม มันเดือดออกมาได้ไหม
นี่ฮะเป็นปลากิ่งมาแล้วครับโอ้ย4 ชิ้น น่ากิน นี่ฮะโอ้โหซูชิวากิว ข้าวมีนิดนึง
หมีก็อยากกินทีเดียวสิหมีก็
โอ้แต่ คำสะใจ
เอาไว้ตัดเลี่ยนดิ
แล้วก็เนื้อ ไปโอบะ
เจ็ด
จัดหนัก
จริงๆมันแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอะ
กินที ใช่
เพราะมันเล็กมาก
โอ้ยคำ
เออ
ใหญ่เท่าหน้า